ละครชีวิตรักสามคู่ชูชื่น สามสาวไปเที่ยวที่ภาคเหนือ แต่ดูเหมือนว่าไปที่ไหนก็ดูเหมือนจะมีสามหนุ่มตามมาด้วย ถึงแม้บอกว่าไม่ได้ตามมาก็ตาม ในหน้าน้ำ ฉันเจอนายอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไร ที่นี่เธอมาได้คนเดียวหรือยังไง มันเป็นอุทยานแห่งชาตินะ ใครๆเขาก็มาด้วย มันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ ใครๆเขาก็อยากมาตรงนี้กันไหมล่ะ
โถเอ้ย ทำไมจะต้องมาเจอกันตลอดด้วยเนี่ย ไม่ได้ตามมาไม่ได้ตามมา แต่ไปสองที่สามที่ พวกฉันก็ยังเจอพวกนายเหมือนเดิม เธอเคยได้ยินเรื่องบังเอิญหรือเปล่าล่ะ บนโลกนี้มันก็มีเรื่องบังเอิญตั้งมากมาย การที่ฉันจะบังเอิญมาเจอเธอมันจะแปลกตรงไหน มันก็บังเอิญเกินไปไหม วันนี้ไปเที่ยวสามที่ก็เจอทั้งสามที่เนี่ย ไม่รู้สิ ก็ฉันอยากจะไป เราอาจจะบังเอิญแค่ใจตรงกัน แต่ฉันขอยืนยันว่าฉันไม่เคยตามเธอ ให้มันจริงเถอะ ฉันจะไปตรงโน้น ถ้านายตามไปชมวิวตรงนั้นอีก ฉันจะถือว่านายตามฉันมาก็แล้วกันนะในน่านน้ำ ข้าวฟ่างเดินหนี แต่น่านน้ำก็ยังเดินตรงมาอย่างจงใจ เอ๊ะในน่านน้ำ ก็นายบอกว่าไม่ได้ตามฉันยังไงล่ะ ไม่ได้ตาม ก็ฉันอยากชมวิวตรงนี้ ใจตรงกันมันแปลกตรงไหน ฉันมาก่อน ฉันจะดูก่อน ฉันก็อยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินเหมือนกัน พระอาทิตย์ตกดินมันไม่ได้ดูได้บ่อยๆหรอกนะ ตรงวิวสวยๆแบบเนี้ย ฉันก็อยากจะดูวันนี้ เอ๊ะในหน้าน้ำ นายนี่มันยังไงกันนะ ทั้งคู่ยังคงเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วอยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ลมแรงมาก แรงเป็นพายุ จนน่านน้ำและข้าวฟ่างปลิวตกเขาไป ช่วยด้วย เอ้ย ช่วยด้วย ผู้คนหลายคนต่างหนีตายกันชุลมุน ทุกคนมากันครบหมด หายไปแต่ข้าวฟ่างกับน่านน้ำ ฟางล่ะ ใบเตย ยายข้าวฟ่างล่ะ นั่นสิมะนาว เตยเห็นเดินไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิวตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไม่เห็นข้าวฟ่างอีกเลย ข้าวฟ่างหายไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าลมพัดปลิวไปอ่ะ หรือว่ายายข้าวฟ่างจะตกเขาอ่ะ แย่แล้ว เอายังไงดีมะนาว ถ้าข้าวฟ่างตกเขาไปต้องตายแน่ๆเลยสูงสักขนาดเนี้ย โอ๊ย ฉันกลัวจังเลย ใจเย็นๆก่อน อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ บางทียายฟ่างมันอาจจะไปหลบที่ไหนสักแห่ง คุณเตย คุณใบเตยเห็นน่านน้ำไหมครับ ภูมินวิ่งเข้ามาถามอีกคน ไม่มีนะคะ แต่ว่าเห็นเดินไปทางที่ข้าวฟ่างยืนอยู่ ตรงจุดชมวิวนั่นนะคะ ใบเตยกับมะนาวก็กำลังหาอยู่ว่าข้าวฟ่างหายไปไหน หรือว่าเขาสองคนจะตกเขาไปด้วยกัน โอ๊ย พูดแบบนี้อีกคนแล้ว เตยกลัวนะคะ แบบนั้นจะรอดได้ยังไงอะ สูงก็สูง ผมว่าอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยครับ ผมว่าเราช่วยกันออกตามหาดีกว่า บางทีพวกเขาอาจจะอยู่แถวนี้ ลมมันแรงมาก อาจจะพัดไปติดที่ไหนสักแห่ง แล้วคุณดนัยล่ะคะ คุณดนัยเป็นยังไงบ้าง ดนัยบาดเจ็บครับ ตอนนี้กำลังตามกู้ภัยอยู่ ผมห่วงคุณน่านก็เลยเดินออกมาดูก่อน มะนาวกำลังตามหาข้าวฟ่างอยู่ค่ะ เตยก็กำลังจะช่วยตาม งั้นผมช่วยฝากคุณไปดูดนัยให้หน่อยได้ไหมว่ากู้ภัยเข้ามาหรือยัง ผมจะรีบไปตามหาน่านน้ำ ยังไงก็เห็นอยู่ว่าดนัยมันปลอดภัยแล้ว แต่น่านน้ำกับข้าวฟ่างไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง ได้ได้ฉันจะตามไปดู ฝากด้วยนะคะ ฝากข้าวฟ่างด้วย มะนาวกับภูมินช่วยกันออกตามหาน่านน้ำกับข้าวฟ่าง ใบเตยอยู่ดูแลดนัยที่บาดเจ็บอยู่ คุณดนัยดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นมากเลย ขอบคุณมากนะใบเตยที่ช่วยดูแลผมอ่ะ เตยเต็มใจค่ะ ขอให้คุณปลอดภัยก็ดีแล้ว คุณใบเตย คุณยังชอบผมอยู่หรือเปล่า ถามทำไมคะ ผมแค่อยากจะลองคบกับคุณดูอะ อะไรนะ อย่างคุณเนี่ยเหรอ จะอยากลองคบกับฉัน ผมไม่รู้ว่าความรู้สึกของผมมันเกิดขึ้นได้ยังไง รู้แต่ว่าเวลาที่คุณมาหาผม ผมรู้สึกรำคาญ เบื่อเบื่อ แต่พอคุณไม่มา ผมกลับคิดถึงแล้วก็โหยหาคุณมากเลย คบกับผมได้ไหม คุณใบเตย อย่าพูดอีกเลยค่ะ ทำไมอ่ะ หรือว่าคุณยังโกรธผมอยู่ ผมสัญญานะ ว่าผมจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้น ไม่ใช่ค่ะ ที่ใบเตยบอกให้หยุดพูด เพราะว่าตอนนี้เขาฟางกับน่านน้ำจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ เราไม่ควรจะมาพูดอะไรเรื่องนี้ในเวลานี้ จริงด้วย ผมลืมไป ไม่รู้ว่าพวกนั้นหาเจอกันหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คุณปลอดภัยก็ดีแล้ว เตยจะออกไปดูซะหน่อย ว่าพวกเขาตามหาเขาฟางกับน่านน้ำเจอหรือยัง เรื่องของเราเอาไว้ก่อนนะคะ หญิงสาวกับดนัยเข้าใจกันดีแล้ว ส่วนภูมินกับมะนาว ก็กำลังตามหาน่านน้ำกับเขาฟ่างอยู่ยังเอาเป็นเอาตาย คุณมะนาวเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยสิ ทำไมจะไม่เหนื่อยล่ะ ในชีวิตฉันเคยต้องมาเดินระหกระเหินแบบนี้ที่ไหน แต่ชีวิตของเพื่อนก็สำคัญกว่า เหนื่อยแค่ไหนฉันก็ต้องตามหายายข้าวฟ่างให้เจอ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่ลึกๆแล้วก็มีความอดทนสูงมาก แล้วก็รักเพื่อนมากด้วย หมายความว่ายังไง นี่ชมใช่ไหม ก็ชม ผมไม่คิดว่าคุณจะอดทนได้ เดินป่ามาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว คุณก็ยังไม่ปริปากบ่นเลย ฉันอดทนได้เสมอแหละ เพื่อเพื่อน ต่อให้เหนื่อยแทบตายยังไง ฉันก็ต้องหาเพื่อนให้เจอก่อน ผมคิดไม่ผิดเลยที่รักคุณ ผมชอบคุณนะครับคุณมะนาว ชอบมากๆเลยด้วย ตอนนี้ก็ยิ่งชอบใหญ่ นี่ หน้าสิ่วหน้าขวาน ใช่เวลามาจีบผู้หญิงไหมฮะนายภูมินทร์ ผมไม่ได้จีบซะหน่อย ผมก็แค่บอกความรู้สึกของผม บ้าจริงเชียว ก่อนที่จะมาพูดอะไรแบบนี้ไปตามหาเพื่อนให้เจอก่อนไป ผมแค่ไม่อยากให้คุณเครียดเรื่องตามหาเพื่อนนะ ยังไงผมก็มั่นใจว่าคุณข้าวฟ่างกับคุณน่านน้ำเอาตัวรอดได้ ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างในป่าลึกแบบนี้แข้งขาหักไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ งั้นเราก็รีบตามหาพวกเขากัน งั้นฉันโทรหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะ ว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงไหนแล้ว สองคนกำลังช่วยกันตามหา ส่วนข้าวฟ่างนอนสลบสลายอยู่ในป่า หญิงสาวรู้สึกกลัวมากเพราะฟ้าเริ่มมืดแล้ว โหยเจ็บไปทั้งตัวเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย หญิงสาวพยายามทบทวนความทรงจำของตัวเอง เธอจำได้ว่าตัวเองเดินไปจุดชมวิว แล้วก็มีแผ่นดินไหวและลมแรงมาก เธอกับน่านน้ำปลิวตกลงมาด้วยกัน เราตกลงมากับนายน่านน้ำนี่นา นายน่านน้ำนายน่านน้ำ เอ๊ะหรือว่าเราจะตายแล้ว เฮ้ยถ้าฉันไม่ตาย นายน่านน้ำก็ต้องตายแล้วโอ้ยฉันยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย หญิงสาวเดินไปเรื่อยๆ ทั้งกลัวทั้งหิว ส่วนน่านน้ำเองก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็กำลังออกตามหาทุกคนเช่นกัน ฟาง เข้าฟาง เข้าฟาง เธออยู่ที่ไหนอ่ะ หรือว่ายายเข้าฟางจะตายแล้ววะ โถยยิ่งกลัวผีอยู่ เกิดมาหลอกมาหลอนแก้แค้นเราทำยังไงเนี่ย น่านน้ำถอนหายใจ แต่ก็ยังพยายามเดินตามหาข้าวฟ่างต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ